นี่ค่ะพี่น้อง สมุนไพรหรือว่าผลไม้ที่อร่อยลั่นทุ่งสิมาบอกสรรพคุณ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง Channel นะคะ มื้อนี้อร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรมาฝากพี่น้องอีกแล้วค่ะ สิว่าเป็นสมุนไพรก็ว่าได้ สิว่าเป็นผลไม้ก็ว่าได้เด้พี่น้อง ประโยชน์มากมายหลายอย่างค่ะ สมุนไพรตัวนี้เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง อร่อยลั่นทุ่งมีเคล็ดไม่ลับมาบอกนะคะ มันเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งก็ว่าได้เนาะค่ะ ซึ่งเป็นผลไม้ที่ราคาถูกมากพี่น้อง บางคนกะบ่ฮู้จัก บางคนอาจสิฮู้จักเนาะค่ะ แล้วกะบางคนอาจสิกินเป็น บางคนอาจสิบ่กินเป็นเนาะค่ะ อร่อยลั่นทุ่งเลยสิเอามาบอกต่อพี่น้องเนาะค่ะว่าผลไม้ตัวนี้นี่ นอกจากสิเป็นผลไม้กินมีรสชาติหวานกรอบแล้วนะคะ ก็ยังเป็นสรรพคุณทางยาในหลายๆอย่างเนาะค่ะ รักษาได้หลายโรคนำพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง สมุนไพรหรือว่าผลไม้ที่อร่อยลั่นทุ่งสิมาบอกสรรพคุณของเขานะคะ ก็คือเนาะค่ะพี่น้อง บัวหิมะค่ะพี่น้อง บ่แม่นมันสำปะหลังเด้อพี่น้องเด้อ รูปร่างของเขานะคะ สีสันอาจสิคือมันสำปะหลังค่ะ ภายนอกนี่เหมือนเด๊ะเลยค่ะพี่น้อง แต่ภายในไม่เหมือนนะคะ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอร่อยลั่นทุ่งสิอธิบายสรรพคุณของเขานะคะ ว่าบัวหิมะนี่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง แล้วก็ยังเป็นประโยชน์ทางยาในหลายๆด้านนะคะ หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ต้านโรคร้าย คำว่าโรคร้ายนี่คือโรคมะเร็งเด้อพี่น้องเด้อ มะเร็งทุกชนิดค่ะ ทุกอย่างที่เป็นมะเร็งซอยได้ค่ะ แค่เฮากินสดๆ สอง ช่วยควบคุมน้ำหนัก หรือว่าลดน้ำหนักได้เด้อพี่น้องเด้อ สาม ซอยให้สิวอยู่ใบหน้าของเฮาที่เป็นสิวเป็นหนอง เอาไปแต้มพี่น้อง แค่ฝานเปลือกจั่งซี้นี่ ตัดเอาส่วนนี่ไปทาบริเวณหน้าที่เฮาเป็นสิวพี่น้อง หน้ากะสิใส สิวกะสิยุบ แล้วก็ยังเป็นแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกกะซอยได้พี่น้อง กากเกลื้อนซอยได้คือกันค่ะ โดยการเอาไปทาตามผิวหนังค่ะพี่น้อง ซอยได้หลายอีหลีค่ะ เรื่องบัวหิมะนี่ ตัวเดียวจบ ครบ แถมราคาถูกค่ะพี่น้อง อร่อยลั่นทุ่งเคยซื้อนะคะ แถวบ้านขาย 3 โล 100 เด้อพี่น้องเด้อ แต่บางพื้นที่ 2 โล 50 4 โล 100 ก็มีค่ะพี่น้อง อร่อยลั่นทุ่งซื้อบัตรในราคาบ้านอร่อยลั่นทุ่งก็คือ 3 โล 100 เด้อพี่น้องเด้อ ซอยได้หลายอย่างค่ะ แค่เฮาเฮ็ดจั่งใดวะติ แค่เฮาฝานเปลือกออกพี่น้อง แล้วก็กินสดๆจั่งซี้ค่ะ รสชาติดีมาก ถ้าพี่น้องอยากให้รสชาติดีคือให้ไปแช่เย็นเด้อพี่น้อง อันนี้คือบ่ได้แช่เย็น ฝานสดๆ กินสดๆ พี่น้อง แค่ให้พี่น้องซื้อติดบ้านไว้แล้วก็กินจั่งซี้ค่ะพี่น้อง กัดกินแค่นี้ กินเป็นอาหารว่าง หรือกินเป็นของหวานหลังจากกินข้าวอิ่มนะคะ นอกจากนั้นแล้ว บัวหิมะเป็นโตซอยในการลดน้ำหนักได้เด้พี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากลดน้ำหนักนะคะ สามารถใส่บัวหิมะนี่ค่ะ กินกับต้มไข่พี่น้อง สูตรเด้อค่ะ ก็คือให้พี่น้องต้มไข่คาบละสองหน่วย แล้วตามด้วยบัวหิมะจักลูกหนึ่งใหญ่ๆ สิพี่น้อง กินลงไปเลยค่ะ แล้วก็กินน้ำอิ่ม มันจะอิ่มค่ะพี่น้อง ไม่ต้องไปกินอย่างอื่นเลย เฮ็ด 7 มื้อน้ำหนักลงแน่นอนพี่น้อง อันนี้คือซอยในเรื่องลดน้ำหนักได้เด้อค่ะ บัวหิมะ เป็นเรื่องจริงเลยทีเดียวเชียวพี่น้อง ผู้ใดบ่เชื่อลองเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะพี่น้อง บัวหิมะนี่มีประโยชน์มากมายหลายอย่างพี่น้อง ราคาก็ค่อนข้างถูกเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเนาะค่ะ ซื้อติดบ้านไว้กินเป็นประจำ ติดเป็นอาหารตู้เย็น ซื้อใส่ตู้เย็นไว้ แช่เย็นแฮ่งแซ่บพี่น้อง กัดกินสดๆ ก็แซ่บค่ะ น้ำก็จะเขาจะหลายค่ะพี่น้อง บำรุงผิวให้สดใสเด้อพี่น้อง ถ้าเฮากินเป็นประจำ สิซอยให้ผิวพรรณเฮาเปล่งปลั่งพี่น้อง มีน้ำมีนวล ค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจอร่อยลั่นทุ่งนำเด้อค่ะ จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะคะพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง บัวหิมะนะคะ นอกจากสิรักษาในข้างต้นที่อร่อยลั่นทุ่งเว้าไปแล้ว สามารถรักษาโรคเริมก็ยังได้นะคะ ผู้ใดเป็นเริม เป็นฝี เป็นหนองกะซอยได้เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ แซ่บพี่น้อง ฟังเสียงอร่อยลั่นทุ่งกัดให้ฟังเด้อ แซ่บ